Black Card ที่ลิซ่าถือทำไมคนถึงฮือฮาและก็อยากได้เป็นเจ้าของ วันนี้เราจะพามาดูกันครับ บัตรเครดิตที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเนี่ยก็คือบัตร Black Card นั่นเองครับ โดยแต่ละธนาคารนะครับก็จะมี Black Card เป็นของตัวเอง ซึ่งถือว่าจะเป็นบัตรที่มีระดับสูงสุดของแต่ละธนาคารนั่นเองครับ แต่ที่ดังที่สุดนะครับก็จะเป็นของ American Express หรือ AMEX นั่นเองครับ อันดับแรกของสิทธิพิเศษนี้ก็คือวงเงินไม่จำกัดนั่นเองครับ คุณจะรูดซื้ออะไรก็ได้ในวงเงินที่เรียกว่า Unlimited และอย่างที่สองนะครับก็คือมีสิทธิพิเศษมากมายเลย อย่างเช่น บริการห้องรับรองพิเศษในสนามบินทั่วโลก ลีมูซีนรับส่งสนามบินและที่พัก บริการ concierge ดูแลการจัดงานต่างๆ เช่น จองร้านอาหาร จองตั๋วเครื่องบิน หรือว่าหาของขวัญในโอกาสต่างๆ อีกทั้งยังมีส่วนลดพิเศษสำหรับสินค้าและบริการต่างๆ อีกมากมาย เอกสิทธิ์ในการเข้าร่วมงานพิเศษต่างๆ บริการประกันการเดินทาง บริการประกันสุขภาพ และอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ซึ่งสาธยายตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่หมด เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ และสิ่งที่ผู้คนอยากได้มากที่สุดเลยคืออันนี้ครับ สถานะทางสังคม เพราะว่าการจะได้ครอบครองเจ้าใบนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่า หนึ่ง คุณต้องมีรายได้ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไปต่อปี บางธนาคารเนี่ยอาจจะกำหนดสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไปเลยครับสองนะครับ คุณต้องมีสินทรัพย์รวมมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไป บางธนาคารเนี่ยอาจจะกำหนดสูงถึง ห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวครับ และสามนะครับก็คือมีประวัติการเงินที่ดี ไม่มีหนี้เสีย ไม่มีประวัติผิดนัดชำระหนี้ครับ นอกจากนี้นะครับคุณยังได้รับบริการพิเศษระดับพรีเมียม ผู้ใช้ Black Card นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นการส่วนตัว แล้วก็ได้รับเชิญเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ ด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆ อยากได้ครอบครองกันไหมครับบัตร Black Card อันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้บ่งบอกสถานะทางสังคมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าต้องรวยจริง ๆ ถึงจะได้ และถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ใช้เจ้าบัตรใบนี้ หนึ่ง วันเนี่ยเพื่อนๆอยากจะซื้ออะไรครับลองคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับสนใจคลิปดีๆแบบนี้ติดตามได้ที่ช่อง DrBrandname ได้เลย